สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านค่ะ ที่ชมช่องจินตนา Channel นะคะ จินตนาจะลงแนวทางรัฐบาลไทยค่ะ คุณผู้ชมเป็นแนวทางค่ะ อาขอจากสิ่งที่มองไม่เห็นนะคะ คุณผู้ชมเป็นสิ่งที่บางคนก็เชื่อบางคนก็ไม่เชื่อเนาะค่ะเนาะแนวทางที่ได้มาค่ะ คุณผู้ชมได้มาจากศาลปู่ตาค่ะ คุณผู้ชมงวดที่แล้วนะคะ เพิ่นได้มาจุดธูปได้เนาะค่ะ คุณผู้ชมเพิ่นถือกันหมดบ้านค่ะบ่ถือแต่ผู้บ่ซื้อว่าซั่นค่ะ คุณผู้ชมจินตนาก็เลยนำมามาฝากคุณผู้ชมมื้อนี้มื้อนี้จินตนาไปมาไปไปขอศาลเพิ่นเนาะค่ะ อยู่หน้าศาลปู่ตาค่ะ คุณผู้ชมที่เพิ่นเว้าให้ฟังค่ะ จินตนาก็เลยขอเพิ่นว่าพาไปแน่เนาะค่ะเนาะพอดีเพิ่นไปจุดไว้ก่อนแล้วค่ะ คุณผู้ชมค่ะเพิ่นไปขอก่อนเนาะค่ะเพราะว่าเพิ่นได้มาก่อนแล้วงวดเมื่อกี้เพิ่นได้อ่าเก้าศูนย์หกค่ะคุณผู้ชมเพิ่นก็ซื้อแต่เก้าศูนย์หกแต่หกศูนย์ศูนย์หกมันบ่เต็มบ่อั้นเนาะค่ะคุณผู้ชมเพิ่นก็ได้กันค่ะอ่านี่ค่ะคุณผู้ชมงวดนี้จินตนาก็เลยไปหาเพิ่นมื้อนี้เนาะเพิ่นก็เลยก็เลยพาไปที่ศาลนะคะคุณผู้ชมไปแล้วก็ไปบอกไปกล่าวเพิ่นเนาะค่ะแล้วก็ไปขอขอโชคขอลาภเอามาฝากคุณผู้ชมค่ะมื้อนี้ค่ะไปแบบอ่าบ่คิดว่าจะได้ไปละค่ะคุณผู้ชมเพิ่นโทรมาก็เลยไปเนาะเพราะว่าเพิ่นเว้าให้ฟังนะคะคุยกันไปคุยกันมาเพิ่นก็เลยว่าเออพอดีเลยตรงนี้เนาะค่ะก็ปุ๊บปั๊บไปเลยค่ะบ่ได้คิดหยังค่ะคุณผู้ชมบ่ได้เตรียมไว้ก่อนเนาะพอไปก็บังเอิญว่าผู้เพิ่นที่เพิ่นจุดได้ค่ะคุณผู้ชมงวดที่แล้วนะคะเพิ่นจุดธูปได้เก้าศูนย์หกนะคะเพิ่นก็ถือกันเบิดบ้านค่ะคุณผู้ชมเพิ่นว่าบ่ซื้อบ่ถือแต่ผู้บ่ซื้อว่าซั่นค่ะเพิ่นว่าเนาะเพิ่นก็ไปจุดไว้ก่อนแล้วค่ะที่นี่อยู่ในบ้านเพิ่นบ่มีหม้องซื้อแล้วค่ะคุณผู้ชมคือเต็มหมดแล้วนะคะคุณผู้ชมเนาะจินตนาก็เลยเอามาฝากคุณผู้ชมค่ะเทื่อบางที่บางหม่องเนาะค่ะลอตเตอรี่ยังเหลือค่ะคุณผู้ชมรางวัลที่หนึ่งนะคะเพราะว่าเพิ่นได้มาสามตัวค่ะคุณผู้ชมสามตัวแต่ว่าก็ตัดเลนเอาค่ะเพราะว่าก็บ่มั่นใจว่าสามตัวจะมาบ่เนาะค่ะแต่ว่าก็บ่ได้ลบหลู่นะคะคุณผู้ชมสำหรับคนที่เชื่อเท่านั้นนะคะถ้าบ่เชื่อก็บ่เป็นหยังค่ะก็คือเบิ่งไปก่อนก็ได้ค่ะคุณผู้ชมเพราะว่างวดนี้เป็นงวดที่สองนะคะงวดที่แล้วเพิ่นได้มาอีหลีค่ะเพิ่นก็เลยบอกกล่าวมาเนาะค่ะจินตนาก็เลยได้ไปมื้อนี้ค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเอาตัวเลขมาฝากค่ะคุณผู้ชมตัวเลขที่ได้มานะคะผู้เฒ่าเนาะค่ะเพิ่นก็บ่ถ่ายรูปเอาพอไปเบิ่งศาลอยู่ที่ศาลหม้องเพิ่นจุดไว้ก็ธูปแตกไปแล้วค่ะคุณผู้ชมเห็นแต่เลขเลขเก้าวางขอลอยอยู่ เห็นแต่เลขเก้าค่ะคุณผู้ชมว่างขอลอยอยู่ โอ้ยเนาะแม่เอ้ยกะกะอันยังดีเนาะค่ะคุณผู้ชมมันก็ยังเหลือเศษซากไว้ให้เบิ่งอยู่ค่ะจินตนาก็เลยเอามาฝากคุณผู้ชมนำค่ะคุณผู้ชมได้ตัวเลขงามงามค่ะคุณผู้ชมบังเอิญค่ะที่นี่มันไปตรงกันค่ะคุณผู้ชมไปตรงกันกับเลของค์ปู่องค์ปู่ที่เพิ่นเป็นหมอดูค่ะคุณผู้ชมเพิ่นให้มางวดที่แล้วเก้าศูนย์ตัวเดียวค่ะงวดนี้เพิ่นก็ให้มามันตรงกันค่ะคุณผู้ชมจะตรงกันตัวใดเบิ่งคลิปต่อไปเด้อค่ะคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้คลิปนี้ค่ะคลิปนี้เบิ่งของศาลปู่ตาไปก่อนนะคะคุณผู้ชมแล้วก็ไปหาซื้อสลากกินแบ่งไว้เด้อค่ะสำหรับผู้เชื่อนะคะสำหรับผู้ไม่เชื่อก็ดูแล้วผ่านก็ได้ค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าแนวทางที่ได้มาแนะนำให้แค่เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะจะมีเข้ามีหลุดค่ะคือกันทั่วไปค่ะคุณผู้ชมกับสูตรคำนวณเนาะเพราะไม่มีใครรู้ได้ว่าจะเข้าจะหลุดเข้าไปขอมากก็คือด้วยความเชื่อเราศรัทธาสิ่งไหนเราจะได้สิ่งนั้นค่ะคุณผู้ชมค่ะเอาไปเบิ่งแนวทางเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะตัวเลขงามๆค่ะคุณผู้ชมไปหาซื้อสลากกินแบ่งเอาไว้เด้อค่ะจินตนาจัดเลยค่ะคุณผู้ชมขอขอพรเด้อพี่น้องพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนผู้เห็น YouTube จินตนา Channel ตอนนี้ค่ะอ่ามาขอโชคขอลาภนำเพิ่นวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดอ่าขอให้คิวให้แม่นเด้อปู่เด้อลูกหลานมาเพิ่งพาลูกหลานมาขอโชคขอลาภวันที่หนึ่งมิถุนายนนี้ขอให้ออกมาแม่นๆแล้วก็สิจุดธูปขอปู่เด้อแบบนี้พี่น้องเอ้ยจังรอถ้าเบิ่งธูปเนาะพี่น้องเนาะสิบบ้านสาหาบ้านลือผู้ใดเพิ่นว่าอั่นบ่ได้แต่ผู้บ่ซื้อว่าซั่นค่ะคุณผู้ชมเพิ่นให้โชคให้ลาภเนาะสิได้เบิดหนี้เบิดสินกันพี่น้องเอ้ยผู้ใดมีหนี้มีสินอ่ามาขอพรนำเพิ่นเนาะเอาถ้าไปเบิ่งเลขธูปกันเนาะพี่น้องเนาะ
คือหยังนี่
อืมเอาปัด
เอาจะเอาคนสะก่อนคนสะก่อนมันมีหลาย
มาหลายไข่แท้
คนคน
รางวัลอยู่ในหันน่ะจะเอารางวัลอันใดก็ว่าไป
เฮ้ยกำลังจกไหพี่น้องจกไหเลขรางวัลอธิษฐานขอปู่ก่อนค่ะจินตนาเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเด้อพี่น้องเพิ่งมาครั้งแรกสถานที่ศาลปู่ตาแห่งนี้
อืมแหมหันไปหาเจ้า
ยกขึ้นก่อนค่ะสามพี่น้องได้สามได้เจ็ดอ่ะ ป้าขอสามตัวแม่นบ่เอาก็ได้เจ็ดสองเทื่อ สามเจ็ดเจ็ดว่าซั่น เอาเลขท้ายเลขหน้าเลขหลัง ลอตเตอรี่
ไปไว้บัดนี้
สลากรางวัลกินแบ่งรัฐบาลค่ะ
จกเอาสามตัวคั่นตัว
เอาสามตัวได้สามเจ็ดเจ็ดค่ะพี่น้อง
แสดงว่าเพิ่นเฮ็ด แสดงว่าเพิ่นเฮ็ดสองสูตรนี่เพิ่นให้เราจกอันหกตัว
ค่ะ บ่แม่นค่ะเทื่อมันได้ตัวเดียวกัน จับที่เดียวจั่งซี้บ่ป้า
หมายถึงว่าเรา
แล้วทีนี้ป้าหนูถามแหน่ทีนี้ว่าไอ้เพิ่นถูกรางวัลนี่เพิ่นถูกจั่งใดเพิ่นมาขอแบบใดทีนี้
เพิ่นมาจุดธูปเอาตาว่าได้สามตัวเพิ่นก็ไปซื้อ เพิ่นก็ซื้ออันเลขแต่ถูกแต่เลขสามตัวหลายสองตัวเพิ่นก็เอาบ่หลายถูกผู้ละหมื่นสองหมื่น
อืม อืม
แต่ว่าเลขสามตัวหั้นเขาเจ้าถูกเป็นผู้ละสองแสนสามแสนจั่งซี้น่ะ
ท้าย
อืม
เพิ่นก็เลยออกกัน
ถูกสามตัว บัดนี้ที่เพิ่นมาขอเพิ่นจุดธูปแม่นบ่ป้าบัดนี้
แม่นเพิ่นมาจุดธูปเอาเพิ่นได้
อืม
หกเก้าศูนย์
อืม
ท้ายว่าซั่นเหรอ
เด้อพี่น้องเอ้ย
ขอสองตัวท้าย
ที่ไปที่มาของที่ได้มาศาลแห่งนี้ ศาลปู่ตาสถานที่แห่งนี้ก็เพราะว่าได้ยินซายินลือมางวดที่แล้วแม่นบ่คะป้า
แม่น
งวดที่แล้ว
พี่ก็มาขอเด้อ
ได้มาหกเก้าศูนย์ตรงๆเลยแม่นบ่คะ
อืมได้หกเก้าศูนย์เลย
อืมตรงกันเลยคุณผู้ชมกับเลขที่งวดของไอ้ที่ไปถ่ายทำลงคลิปก่อนนี่เนาะ อันเดียวกันค่ะ จุดธูปได้แบบเดียวกันเลย อันนั้นกับปู่เจ้าเฮือนเพิ่นให้ ปู่เจ้าที่เจ้าฐานเจ้าเฮือนเพิ่นเนาะให้ ให้โชคมาตรงนี้ก็เพิ่นให้เป็นปู่ตาให้เนาะ เป็นปู่ตาให้ ให้โชคหกเก้าศูนย์ตรงๆค่ะพี่น้อง วันนี้บ่ถืกแต่ผู้บ่ซื้อว่าติค่ะป้า
แม่นผู้บ่ซื้อก็บ่ได้
ได้ยินเพิ่นว่า
ผู้ซื้อถูกเบิดซุคน
อืม
บนทั้งล่าง
นี่นะคะคุณผู้ชมที่ไปที่มาเนาะ มื้อนี้ก็จั่งได้มาขอโชค เดี๋ยวรออีกตัวหนึ่งอยู่ค่ะผู้ชม รออีกตัวหนึ่ง อ่า รอธูปอยู่ค่ะ แต่ว่าธูปได้ต่างกันเนาะ แต่ว่าก็จะไปหาผู้เพิ่นเคยมาจุดอีกผู้หนึ่งอยู่ค่ะ อ่า ไปเทียบกันเนาะว่าเพิ่นจะให้ตัวใด คุณผู้ชมก็เบิ่งเอาเด้อค่ะ ค่ะคุณผู้ชมเลขศาลปู่ตาค่ะศาลประจำหมู่บ้านเพิ่นเนาะค่ะ มีที่มาค่ะคุณผู้ชม เพิ่นก็มีประวัติของเพิ่นเนาะค่ะเนาะ สิ่งที่ได้มาก็คือ เก้าหกเจ็ด ค่ะคุณผู้ชม ค่ะ จินตนาก็เลยตัดออกให้ค่ะ ตัด ตัดเล่นค่ะคุณผู้ชม ค่ะ ไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเอาเลขท้ายนะคะคุณผู้ชม หรือว่าจะไปบนก็อาจจะถูกรางวัลที่หนึ่งก็ได้นะคะ เก้าหกเจ็ด ค่ะ แล้วก็ หกเจ็ด หกเก้า เก้าเจ็ด ค่ะคุณผู้ชม ตัวเลขงามงามนะคะ คุณผู้ชมจะหาซื้อได้บ่ล่ะคะบัดที่นี้นะคะ เพราะว่างวดที่แล้วเพิ่นได้ เก้าศูนย์หก นะคะ เลข รัฐบาลไทย อ่าสามตัวเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งก็คือหกเก้าศูนย์เนาะเพิ่นก็เพิ่นก็ได้ตัวโตดเพิ่นว่าสิละแต่ว่าสองตัวเพิ่นพากันได้หลายค่ะหกศูนย์นะคะคุณผู้ชมบ่ถือแต่ผู้บ่ซื้อว่าซั่นค่ะเอางวดนั่นเป็นงวดที่หนึ่งของเพิ่นค่ะคุณผู้ชมแต่อันนี้เราเป็นงวดแรกของเรานะคะที่ไปได้มาเนาะค่ะคุณผู้ชมเท่ากับงวดที่สองแต่ว่าเราไปรู้ข่าวตอนหลังนะคะคุณผู้ชมเนาะก็คือได้มาฝากคุณผู้ชมแบบนี้ค่ะ แนวทางค่ะคุณผู้ชมรัฐบาลไทยวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะสิ่งที่ได้มาให้คุณผู้ชมในงวดนี้จินตนาหวังว่าคงจะปังเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะถ้านั่นก็คือบ่แบบว่าบ่ได้บนบานเพิ่นนะคะคุณผู้ชมแต่ว่าผู้เพิ่นผู้เพิ่นไปเอางวดที่แล้วเพิ่นได้มาเพิ่นจ้างหมอลำมาค่ะคุณผู้ชมเพิ่นจ้างหมอลำมา เอ่อแก้บนเนาะค่ะมาให้ปู่เพิ่นม่วนว่าซั่นค่ะคุณผู้ชมค่ะงวดนี้บ่รู้ว่าเพิ่นบ่นบ่เนาะค่ะลืมถามค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าถามสวนกันเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะก็เลยบ่ได้ชัดเจนมากรู้แต่ว่าเพิ่นจุดมาได้แบบนี้นะคะแล้วก็งวดนี้นะคะคุณผู้ชมขอให้คุณผู้ชมที่เข้ามาดูช่องจินตนา Channel มันๆเด้อค่ะคุณผู้ชมกับเลขตัวเลขแนวทางที่ได้มาในงวดนี้เนาะค่ะเนาะอ่าเพิ่งมาใหม่ๆหมาดๆมื้อนี้ค่ะคุณผู้ชมนะมาใหม่ๆเลยค่ะจินตนาอ่าจะอัดคลิปไว้มื้อนี้แล้วจะปล่อยลงตอนเช้าให้คุณผู้ชมได้ดูก็คือวันที่ยี่สิบเจ็ดจะได้เห็นกันทุกคนนะคุณผู้ชมคะจะได้เห็นกันทุกคนค่ะตัวเลขที่นำมาเนี่ยค่ะคุณผู้ชมจินตนาตื่นเต้น <laughs> ไปเห็นเพิ่นได้เนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะเหมือนกันกับคลิปที่แล้วค่ะคุณผู้ชม ของ ผู้ช่วยเนาะค่ะเนาะเพิ่นให้เพิ่นจุดเล่นๆมาสั่นค่ะคุณผู้ชมได้สามตัวอีหลีจนน้ำตาไหลยืนไห้อยู่หน้าเซเว่นมาสั่นค่ะคุณผู้ชมงวดที่แล้วนะนะคะที่จินตนาไปถ่ายคลิปมางวด ต่องวดเนาะค่ะที่ลงไปแล้วนะคะคุณผู้ชมที่ว่าขอกับปู่เจ้าที่นะคะงวดนี้ก็เพิ่นก็ว่าเพิ่นฝันดีคักเดี๋ยวโค้งสุดท้ายจินตนาจะไปพาไปเบิ่งนะคะคุณผู้ชมโค้งสุดท้ายจะพาไปถามเพิ่นอีกที่หนึ่งว่าเพิ่นฝันดีบ่เนาะค่ะเอาแคปหน้าจอเด้อค่ะคุณผู้ชม จินตนาจะให้คุณผู้ชมดูสารที่มาค่ะ